พระองค์พูด3ครั้งถ้ารักเราจะทำตามบัญญัติของเรา ทำไมพระเจ้าถึงอยากให้เราทำตามบัญญัติของพระองค์ เพราะถ้าคุณทำตามบัญญัติของพระองค์การอวยพรและสิ่งดีจะลงมาสู่ชีวิตของคุณ เราปรบมือกับพระเจ้าที่แสนน่ารัก เราดูเลวีนิติบทที่16ครับ ถ้าเจ้าทั้งหลายดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเรา และรักษาบทบัญญัติของเราและกระทำตามเราจะประทานฝนตามฤดู แผ่นดินจะเกิดพืชผลและต้นไม้ในทุ่ง จะบังเกิดผล และเวลานวดข้าวจะเนิ่นนานถึงฤดูเก็บผลองุ่น ฤดูเก็บผลองุ่นจะเนิ่นนานไปถึงฤดูหว่าน เจ้าจะรับประทานอาหารอย่างอิ่มหนำอยู่ในแผ่นดินของเจ้าอย่างปลอดภัย เราจะให้มีความสงบสุขในแผ่นดินเจ้าทั้งหลายจะนอนลงและไม่มีผู้ใดทุกคนพูดตามไม่มีผู้ใด ที่จะทำให้เจ้ากลัวเราจะกำจัดสัตว์ร้ายจากแผ่นดินและดาบจะไม่ผ่านแผ่นดินของเจ้าเลยเราจะขับไล่ศัตรูของเจ้า และเขาทั้งหลายจะล้มลงต่อหน้าเจ้าด้วยดาบ พวกเจ้า5คนจะไล่ศัตรู100คน ว้าว และพวกเจ้า100คนจะขับไล่ศัตรู10,000คน ศัตรูของเจ้าจะล้มลงด้วยดาบต่อหน้าเจ้าพอมาช็อตนี้พระเจ้าบอกกับมนุษย์ว่าเพราะเราจะคิดถึงเจ้าพระเจ้ามีเรื่องให้คิดเยอะไหมครับ แต่พระเจ้าบอกว่าเราจะคิดถึงคนที่รักเราด้วยการเชื่อฟังเราคนที่เป็นนักเชื่อฟังวันๆคุณวิ่งอยู่ในหัวใจและความคิดพระเจ้า24ชั่วโมงต่อวัน เพราะคุณเป็นลูกแห่งความรักที่คุณสำแดงมาผ่านการเชื่อฟัง ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา